ผมนะ มาท่านผู้ชม ดูว่าดุงก้าของเรานะครับผมนะ จะเป็นยังไงเฮ้ยอันนี้ดุงก้าก็ยังได้อยู่นะผมแล้วก็ได้เป็น107ตัวขายได้นะอันนี้ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไว ปลอดภัยไว้ใจได้ 100%ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add Line ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้นะผู้ชมก็จะมี spoil ในส่วนของกิจกรรมที่จะมีเข้ามาใหม่ลิเบอร์ตาเลสวันพรุ่งนี้รวมถึงพวก Anniversary ฉลองครบรอบ 2 ปี week สุดท้าย week ที่ 4 ว่าตัวที่มาเนี่ยจะเป็นโรนโด R9 หรือว่าจะเป็นตัวอะไรวันนี้มีหลุดมาแล้วท่านผู้ชม ก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมครับถึง 10,000 sub กับช่องนี้กันด้วยนะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของการแจกโค้ดฟรีกันหน่อยนะครับผมนะวันนี้มีแจกโค้ดฟรีท่านผู้ชมนะในส่วนของredeem code ท่านผู้ชมอย่าลืมมารับของรางวัลกันได้เช่นเคยนะจริงๆหลายคนเนี่ยน่าจะรับไปแล้วนะก็มันจะแจกในส่วนของดุงก้าเป็น CDM 104นะน่าจะได้ไปแล้วแหละในส่วนของโค้ดฟรีตรงนี้ใครยังไม่รับก็สามารถมารับได้ส่วนของตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะท่านผู้ชมแล้วก็อีกโค้ดนึงเนี่ยเหมือนจะแจกเป็นในส่วนของ เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเป็นในส่วนของเป็นแพ็คนะฮะแล้วก็มีแต้มแรงด้วยตรงนี้นะครับผมนะก็บอกเลยว่า login เข้ามารับทุกวันดีทุกวันแน่นอนครับผมรวมถึงในส่วนของ web store ของ FC Mobile ก็สามารถมากดลงชื่อเข้าใช้เพื่อรับของขวัญฟรีรายวันได้เช่นกันนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะฮะรับทุกวันดีทุกวันนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมขอกดรับไปเลยว่าจะได้เป็นอะไรนะฮะวันนี้เพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมนะมาท่านผู้ชม ดูว่าดุงก้าของเรานะครับผมนะจะเป็นยังไงฮะดูครับผมนะอิตาลีฮะ RB ว่ะ มาฮะ โอ้เป็น107นะครับผมนะ เฮ้ยอันนี้ดุงก้าก็ยังได้อยู่นะผมแล้วก็ได้เป็น107ตัวขายได้นะอันนี้40 กว่าล้านนะฮะตัวนี้ก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงมีกันเบลแล้วก็ได้แต้มแรงมาอีก100ถือว่าใช้ได้เลยนะเป็นกิจกรรมกัปตันนะฮะตัวนี้นะโอเคเลยครับผมนะคุ้มๆฮะใครยังไม่รับสามารถไปกดรับกันได้นะครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวต่อไปมาว่าในส่วนของ ที่ EA Sport เขาอัปเดตเข้ามาในส่วนของ FC Mobile นะผู้ชมนะนี่ฮะ Anniversary ครับผมนะฉลองครบรอบ 2 ปีนะฮะตัวที่มาเนี่ยก็คือมีการเปิดเผยมาแล้วแหละเมื่อคืนนะครับผมนะก็เปิดมา3ตัวท่านผู้ชมนะก็จะมีเป็น LB 113นะเป็นทีมชาติอังกฤษนะเป็นตัวไอคอนนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น CDM 113 เป็นบราซิลตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวฮีโร่ด้วยนะครับผมนะในส่วนตรงนี้นะแล้วก็สุดท้าย ST 113 เป็นทางด้านของ สวีเดนนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าตัวสุดท้ายเนี่ยพรีเมียร์ลีกแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีซักหรือเปล่าก็น่าจะต้องรอดูกันมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นทางด้านของอเล็กซานเดอร์อีซักท่านผู้ชมนะฮะเพื่อนๆคิดอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ CDM บราซิลเนี่ย ตัวฮีโร่ผมลองไปกองมาละก็น่าจะเหลือแค่รามิเลสครับผมนะเพราะว่ารามิเลสนานๆจะมาทีนึงแล้วเป็นตัวฮีโร่ด้วย CDM 113 น่าจะเป็นรามิเลสแล้วก็ LB 113 อังกฤษเนี่ย ไอคอนเนี่ย เป็นใครไปไม่ได้นอกจากนั้นของเอชลิโคนะฮะเอชลิโคเนี่ยนานๆจะมาทีด้วยนะครับผมนะ กิจกรรมนี้แน่นอนเขาน่าจะกลับมาอีกแล้วกับ 113 LB ทวงบัลลังก์ LB ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอชมค่าพลังกันนะฮะส่วนหลายๆคนถามว่าโรนัลโด R9 จะมาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะผู้ชมนะซึ่ง โอกาสประมาณ 80-90% น่าจะไม่มาครับผมนะเพราะว่าตัว Anniversary เนี่ยเปิดเผยมาเนี่ยตัวที่เป็น 113 เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมาแค่ประมาณ3ตัว4ตัวไม่เกินนี้หรือว่าเขาอาจจะทำเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะแต่ผมคาดไว้ว่าน่าจะไม่มาครับผมในส่วนของ R9 นะเดี๋ยวต้องรอดูกิจกรรมหน้านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกัน3ตัวอาเชลิโค ของอังกฤษนะฮะแล้วก็มีบราซิลเป็นรามิเลสแล้วก็ปิดท้ายด้วยอีซัก113 ST เพื่อนๆคิดว่าจะถูกไม่ถูกก็เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้เช้า8โมงนะครับผมนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะในส่วนของการอัปเดตนะเดี๋ยวก่อนจะไปดูในส่วนของดิเบอร์ตอเลสเดี๋ยวผมมาว่าในส่วนของ TOTW หน่อยนะฮะมีอัปเดตเข้ามาแล้วในส่วนของ TOTW นะฮะก็จะเปิดที่ทางด้านของ Moises Caicedo CDM 108 นะฮะตัวนี้ก็ใช้แต้มแรกแค่300ใครมี300ไปจัดได้เลยครับผมนะ108 CDM แล้วก็มีบีซูจูเนีย108 RW Bruno Guimaraes CM 107 นะผมจอร์ดี้ยาบ้าหลักๆนะฮะหลุยดีอาร์สครับผมนะที่คุ้นๆนะฮะเล็งตัวไหนไว้ก็ไปจัดเอาได้นะครับผมนะเอามาเป็นอารมณ์อะไหล่นะในส่วนของนักเตะ TOTW นะครับผมนะมีสุ่มตรงนี้ด้วยนะ250 FC Point หรือว่าจะเป็น200แต้มในส่วนของแมตช์สำคัญก็สามารถมาเล่นได้อยู่เช่นเคยนะช่วงทีมชาตินะตรงนี้นะครับผมนะนอกนั้นไม่ได้มีอัปเดตเพิ่มเติมแล้วส่วน POTM เนี่ยเดี๋ยวต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าอัปเดตมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมนะหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมมาว่าส่วนของการฉลองครบรอบก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะตอนนี้ก็เดินทางมาสู่แกลเลอรี่อันดับที่4นะที่จะเข้าพื้นฐานนี้ก็น่าจะครบจบแล้วแหละใครที่ดองตรงดองแต้มไว้ก็อย่าลืมมา แลกนักเตะนะครับผมนะส่วน รางวัลที่3เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมเดินมาแล้วในส่วนของรางวัลที่2ผมครบหมดแล้วนะแต่ว่ารางวัลที่3ผมเดินมาก็ตรงนี้ก็จะได้รับในส่วนของการฉลองครบรอบรุ่นนักเตะ106 111แบบซื้อขายไม่ได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองเปิดไปดูแล้วกันว่ามันจะคุ้มหรือเปล่านะครับผมนะโอเคมาฮะมาลุ้นกันโอ้โหไม่ work ด้วยว่ะเป็น106ครับถือว่าตรง rate นะครับผมนะตรงนี้ถือว่าใช้ได้เลยฮะตรง rate เป๊ะๆนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราได้มาก็จะเป็นเปรดี้นะครับผมในส่วนของกิจกรรมหลักก็สะสมครบแล้วในส่วนของรางวัลที่3นั่นเองนะครับผมนะส่วนรางวัลที่4เดี๋ยวต้องรอดูว่าตัวใดจะมานะครับผมมี3ตัวนะครับผมนะหรือว่าใครที่ลังเลเลือกไว้แล้วเนี่ยอย่างพวกแบบฟันได110ที่กำลังหากองหลังอยู่เนี่ยก็สามารถมาเลือกการ์ดให้เขาได้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมนะโอเคหลักๆประมาณนี้แล้วกันในส่วนของกิจกรรมฉลองครบรอบก็เดี๋ยวอำลากันอีกไม่กี่วันแล้วนะสัปดาห์ที่4เข้ามานะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมาแนวทางแบบไหนนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคสุดท้ายครับผมในส่วนของลิเบอร์ตอเรสครับผมนะก็เปิดเผยนักเตะเข้ามานะจาก FC Forum นะอันนี้ 50-50 นะฮะยังไม่ชัวร์ 100% ก็ถือว่าเป็นคาดการณ์แล้วกันนะอัปเดตจริงๆก็น่าจะเข้ามาวันพรุ่งนี้นะเป็นกิจกรรมย่อยนะฮะไม่แน่ใจว่าจะเป็นกิจกรรมหรือเปล่าหรือว่าจะมีให้เปิดแพ็คเดี๋ยวต้องรอดูวันพรุ่งนี้8 โมงเช้าท่านผู้ชมนะนักเตะที่เปิดเผยมาก็จะมีใครบ้างเนี่ยก็จะเป็นพวกมาร์ติเนสครับผมอันตูโรวีดาวนะก็จะเป็นนักเตะฝั่งพวกเมกาใต้นะครับผมนะมีเฟอร์นันเดสฮะ โบย่าอะไรแบบนี้นะที่เราคุ้นๆซานตาครูสครับผมนะนี่นะหลักๆผมก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ในส่วนของลิเบอร์ตอเรสนะครับผมนะก็เป็นฝั่งพวกบราซิลพวกอาร์เจนอะไรแบบนี้นะครับผมนะในส่วนของไอคอนเนี่ยก็จะมีพวก คาฟู RB นะมีโอกาสที่จะมาสูงนะครับผมนะแล้วก็คาร์ลอสเตเวส113 ST มีจาซินโย RW 113ซิโก้ก็เหมือนจะมาป่ะถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะลิเบอร์ตอเรส ครั้งที่แล้วเนี่ยเหมือนจะมานะซิโก้ครับผมนะมีลุคเม่ครับผม112 CM นะเซโรเบโต RB 112ครับผมนะดิโกมิลิโตฮะแล้วก็มีลามิเลสอีกแล้วครับผม CDM 112ผมต้องรอดูว่าถ้าลามิเลสมากิจกรรม ฉลอง4ปีเนี่ย part ที่4เนี่ยก็อาจจะไม่มากิจกรรมนี้แต่ถ้า พลิกโผยังไงเนี่ยก็อาจจะมาโผล่ที่ลิเบอร์ตอเรสก็ได้เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งครับผมแล้วมีมาเชลโน่ CDM 112แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยที่ผมเคยพูดไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับผมที่ว่าเขาจะมาในส่วนของกองหน้า ST นะครับผมก็คือเฮอร์นานเคสโปนั่นเองครับผมนะชอบเหลือเกินนะในส่วนของลิเบอร์ตอเรสน่าจะกลับมาครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรจะมาตรงตามนี้หรือเปล่าหรือไม่ตรงยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับท่านผู้ชมนะส่วนกิจกรรมต่างๆเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะเพราะว่าผมไม่ชัวร์เลยว่าจะมาเป็นกิจกรรมหรือว่าจะมาเป็นให้เราเปิดแพ็คเหมือนบัลลงดอร์นะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับผมนะโอเคหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสุดท้ายเดี๋ยวขอฝากลีกหน่อยแล้วกันนะครับผมนะใครที่ search หาลีกไม่เจอนะครับผม GSC-TH นะฮะตรงนี้ก็สามารถมา add ชื่อผมได้นะครับผมถ้าเกิดว่าหาลีกไม่เจอนะก็ search ชื่อผมนะด้านบนนะฮะตรงนี้ครับผมนะหรือว่าจะเอาเป็นในส่วนของ ที่เป็นID ก็สามารถเอาได้เช่นกันนะครับผม GSC X Gap Scan ตรงนี้ก็ add มาได้นะครับผมนะโอเคประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็น UID นะครับผมนะโอเคหลักๆไม่น่าจะมีอะไรพลิกโผล่นะในส่วนของตรงนี้สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผมเอามันถึง10,000 sub ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า8 โมงครับผมนะลั่นแน่นอนฮะ